Welcome to Star Society.
ร่วมกับ Guess เนาะมาร่วมยินดีกับ
ครับ
Guess เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ วันนี้มางาน The Launching of Guess Flagship Store ครับ เป็นงานแบบว่าเปิดช็อปใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยครับ ใจกลางเมือง แล้วก็วันนี้มี Guest Girl ท่านใหม่ด้วยใช่
เออ
พี่ชมพู่อารยาครับ
สวยไหม
สวยมากเลยครับ แล้ววันนี้แบบเมื่อกี้นั่งดูแฟชั่น แฟชั่นโชว์ในงาน เพลินมาก พี่ซิลวี่ก็มาร้องเพลงด้วยครับ
เออผูกพันยังไงบ้างกับแบรนด์นี้
โอ้โฮ แบรนด์นี้ก็จริง ๆ รู้จักมานานมาก ๆ แล้วครับ เคยซื้อกระเป๋าให้ ให้คุณแม่ด้วยครับแบรนด์
อุ๊ย
Guess ใช่
เก๋มากอ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่านี่ช็อปใหม่เขาเก๋มามาเยี่ยมมาชมกันได้
ใช่ครับ ฝากแฟน ๆ นะครับ มาเดินช็อปปิงกันที่ช็อป Guess ได้เลยนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เปิดใหม่สวยมาก แล้วก็มีไอเทมแบบเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย มี มีนาฬิกาด้วยครับ รองเท้าด้วย
อ่ะล่าสุด Under the สายเปย์คนหนึ่ง Under the Sea ก็ไม่จบแถมไปประกาศสักดาว่าช่วงนี้ยุ่งๆ
อ๋อ อันเด ใช่ ช่วงนี้ยุ่ง ๆ <chuckles>
<laughs>
ช่วงนี้ยุ่ง ๆ แล้วก็แบบพยายามเข้าไปดู TikTok อยู่นะครับว่าเขาไลฟ์หรือเปล่า แต่ว่าเข้าไปไม่เคยตรงจังหวะที่เขาไลฟ์เลยครับ
เวลา
ใช่ บางที ไม่บางทีก็แบบเข้าไปแล้วเขาก็วันนั้นไม่ได้เป็น เอ็น พี ซี ก็เลยอดเลย อดแกล้งเลย
เราต้องเราว่อนวอนขนาดไหนถึงแบบว่าอยากเข้าไปดูเอ็น
วอนขนาดไหน เอ่อ ก็เข้าไปดูทุกคืน <laughs> แอบแว็บเข้าไปดูทุกคืน
<laughs>
แต่ว่าไม่เคยตรงเลยครับ
เออ ชีวิตมันเครียดหรือไงลูกช่วงนี้
ชีวิต <laughs> ชีวิตมันแบบว่าต้องการอะไรผ่อนคลาย ๆ ตลก ๆ ครับ
ที่ไม่ตรงเพราะว่าเราไม่มีเวลาช่วงกลางคืนอย่างเดียวเหรอ
ส เอ่อ บางทีเขาแบบเขามาไม่ตรงเวลาคร
อ่า
อ๋อัผิดที่เขา
บ ใช่ ผิดที่เขาเลย บางทีเขาก็มาแบบดึกมาก บางทีก็มาแบบช่วงเช้า บางทีก็ช่วงไหนไม่รู้ครับ เราแบบส่วนใหญ่จะว่างช่วง สาม สี่ ห้า ทุ่ม แต่บางทีเขามาดึกกว่านั้น หรือไม่ก็เร็วกว่านั้น เงี้ย
ไม่ในฐานะในฐานะที่เราแบบเปย์เขาเยอะได้ไปนัดแนะกับเขาไหมว่าช่วยมาช่วงให้ตรงกับหนูหน่อยอย่างนี้
เราก็ไม่ว่าง ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้นัดเลยครับ
<laughs> โอ้
ไม่ ไม่กล้าคุยกับเขา
เพราะไหนๆเราก็มีสิทธิ์นะเพราะเราเปย์ไปเยอะมาก
เหรอ มีสิทธิ์สั่งให้มาไลฟ์ตอนช่วง
อ่ะลองบอกเขาดูว่าว่างตอนไหนไหนลองดูสิ
อ๋อ ก็ถ้าพี่พิมว่างนะครับ มาไลฟ์เวลาที่นุนิวว่างก็จะดีมากเลยครับ <chuckles>
<laughs>
สรุปยอดเปย์เราถึงล้านยังคะเนี่ย
ยังไงถึงหรือเปล่า
ผมเก็บเงิน ไว้ ซื้อบ้านดีกว่าไหม
<laughs> อ้าว
โอ้โฮ
แล้วที่เปย์เขาในนั้นน่ะ
แต่ว่าที่เปย์ไปทั้งหมด มันเรียกว่าก็แลก ๆ กันน่ะครับ
อ๋อ
ก็
อย่าหลุดโป๊ะนะ
วันแรก
หลุดโป๊ะนะ
ไม่ถึงล้านครับ อย่างมากเท่าไรอะ อย่างมากก็เกือบ ๆ แสน แต่ว่า
โอ้
ไม่ แต่ว่าเขาก็ให้เรากลับมาเยอะเหมือนกันครับแลกๆ
ก็เยอะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
กันเขาให้เรามาเยอะ เราเลยให้เขาเยอะด้วยครับ
อ๋อคือก่อนหน้านี้คือพี่เขาให้มา
วัน ผมจะมีเสียแค่แบบวันแรก ๆ ที่เราเปย์เขา
เออ
ทั้งที่เขาไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้มาเปย์เรากลับครับ แต่หลังจากนั้นเขาก็มาเปย์เรากลับเยอะเลย
โอ้ยเอ็นดู แต่ว่าพอได้เจอ เคมีของเขาเราก็สบายใจใช่ไหมเวลาได้ Under the Sea มาเนี่ย
ใช่ <chuckles> หลังจากนั้นก็คือติด TikTok มากเลยครับ เข้าไปดู
เออ
เข้าไปดูเยอะเลย เข้าไปสิงอยู่ใน TikTok วัน ๆ ไม่ทำอะไรเลยครับ วันหยุดก็คือไม่นอน กินก็เล่น TikTok
จริงๆหนูควรนอน
จะเอาจริง ๆควรนอนครับแต่แบบนอนดึก
จริงๆหนูควรนอนนะคะ เออ
เพราะ TikTok มาหลายวันแล้วครับ
เห็นไหมล่ะ
เนี่ย
แล้วเวลาเราก็ยุ่งด้วยนะลูก
ใช่ งานก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่นอน
ไหนจะถ่ายงานไหนจะถ่ายหนังถ่ายนู่นนี่นั่นอีก
แล้วเนี่ย ใช่ มีเรื่อง festival จำเพลงอีกครับ
โอ้
ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดู TikTok เราจะรู้สึกยังไง
มันเหมือนมันขาดอะไรไป
เอาละ
สักอย่างหนึ่งครับ อย่างแบบ คืนหนึ่งอะ คือช่องที่ดูเป็นปกติเขาไม่มาเลยสักช่องครับ แล้วเข้าไปแล้วเคว้งมากเคว้งคว้างแบบ
เขากลัวหนูหรือเปล่าลูก
เขากลัวหนูท้าทายระบบไง
กลัวหนูไหมหรือยังไง
ไม่หรอกครับ เหมือนเขานัด เขาไม่ได้นัดกันหยุด แต่ว่าเขาหยุดแบบไม่ได้นัด
เออ
ยังยังไงปกติแล้วหนูดูเลย
แล้วก็ เข้า ปกติเข้าไปไม่ช่องพี่พิมก็จะเป็นช่องพี่ราตรีเมอร์เมดที่แบบเล่นเกมอีกช่อง
เออ
อ่า
หนึ่งครับ แต่วันนั้นแบบเข้าไปแล้วไม่เจอใครเลย
ทำไมมันรู้สึกว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไหม ถ้าช่องพี่พิมอาจจะใช่ <chuckles> ไม่ใช่หรอกครับ
<laughs>
ไม่รู้นะเขาอาจจะไม่ว่างครับ แต่เข้าไปแล้วแบบไม่เจอใครเลยแล้วมันเหงา
เออ
เขากลัวเราทวงการบ้านหรือเปล่า
อะ เขามีการบ้านมาส่งแล้วนะครับ
อืม
ใช่ แต่ว่าเขาลอกผมมาด้วย
<laughs>
เป็นการบ้านที่ลอก ๆ ผมมา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่หนูเหงาคนเดียวเนี่ยแฟนคลับหนูก็เหงาคิดถึงเนี่ยเมื่อวันก่อนมันมีซีนุนิวคิดถึงซีนุนิวมากผ่านเทรน
แฟนคลับก็เหงา
เห็นหรือเปล่า
อ๋อ ก็เห็น
เออ
แวบ ๆ อยู่ครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้า X บ่อยเพราะว่าอยู่ใน
เห็นไหมล่ะ <laughs> เพราะอยู่ใน TikTok อย่างเดียว
เพราะว่าเรา
อยู่ใน TikTok เยอะ
พอเราไปอยู่ใน TikTok ไง
เออ
ใช่ครับ แต่เห็นอยู่ แต่เมื่อวานก็มีไป เข้าไปแซว ๆ อยู่ครับ
เออ ชาวเอกเขาคิดถึงงี้
มันจะแปลว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ผมพิมพ์ไปเมื่อวาน
นี่แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไร ไม่บอกครับ
เอา
เอ้า
ให้เขาคิดกันเอาเอง
นู่นนี่เราต้องกระจายบ้างนะลูก TikTok X X
เอ็ก
TikTok X
อะไรอย่างเนี้ยเราต้อง
อ๋อช่วงก่อนหน้านี้อยู่
Instagram
X บ่อยแล้วครับช่วงนี้ย้ายมา
เออ
TikTok
<laughs>
วันไหนว่างก็อาจจะมาไลฟ์อีกครับ
เออเนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยมันวุ่นวายหรือว่าแบบไม่ได้นอนมันไม่ได้พักเพราะอะไร
เล่น TikTok
เออ
แล้วก็ไม่ยอมนอน การงานไม่ทำ
อ๋อ
ทำทำอยู่ครับ <chuckles> ทำอยู่ครับ
เราแต่ TikTok
ทำอยู่
มีใครแอบห่วงไหมว่าเตือนว่าเอ้ยเพลาๆลงหน่อยมีไหมมีไหม
อ๋อ มีแต่ป๊ากับม้าครับ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ป๊ากับม้าบอก เนี่ยนอนบ้างนะไม่ใช่นอนตีสี่ตีห้า
อันนี้เรียกว่าไม่ได้นอน
อันนี้ไม่นอน
อันนี้
แล้วนะเช้านะ
แล้วลูก
แล้วหนูทำงานกี่โมงตีสี่ตีห้าหนูนอน
<laughs> แบบ อ๋อแต่ว่าถ้านอนตีสี่ตีห้าจะแบบทำออกจากบ้านสายๆอย่างงี้เขาจะพอมีเวลานอนครับใช่ก็เลยเลือกนอนเช้ามันดูเพลินน่ะครับเปย์เพลินด้วย
มันมันซึมลึกใช่ไหมลูกพอเราดู TikTok มันซึม
ใช่มันออกไม่ได้ครับ แล้วแบบดูบางทีถ้าเข้าไปไม่เจอใครก็หาช่องอื่นดูแล้วก็เข้าไป
เอา หาเหยื่อรายใหม่หรือเปล่าลูก
อย่างเงี้ย เข้าไปเปย์เล่นครับ
เออโอ้ตาย
ใช่อ่ะตอนนี้ TikTok กลัวหนูแล้วนะ
<laughs> อ๋อใช่ครับผมอะมีมี acc มี acc ที่ไม่ใช่ acc หลักแล้วแบบเติมเหรียญเยอะมากจนมันขึ้นว่า
เออ
เติมเติมไปไม่ให้เติมแล้วเพราะน่าจะคิดว่าเป็น
เป็น
bot เพราะว่าแบบเติมถี่เกิน
หรอ แล้วหนูเติมไว้ดูไว้เปย์อย่างเดียวเลยจริงเหรอ
เติมไว้เปย์
เลิศ
ขนาดนั้นล่ะ
มันสนุกดีครับ
อ่ะเดี๋ยวฝาก account ทุกคนไว้ด้วย
ฝากเขา
ฝาก account หลักนะครับ acc หลุมไม่บอก
<laughs>
<laughs> แอค
แต่ว่าเปย์เยอะแน่นอน
แอคเคา <laughs> ใช่ครับเปย์ฉ่ำเลย acc หลักก็คือ แอท นุนิว
เออ
อะไรแล้วนะ แอท NuNew มี underscore ไหมไม่แน่ใจครับแล้วก็ ซี ดับเบิลยู อาร์ ครับ
อ่ะฝากไว้เดี๋ยวเขาไปฝาก เดี๋ยวแฟนๆเขาไปฝาก account ให้นุนิวเปย์ด้วย
อ๋อแล้วก็ถ้าผมมาไลฟ์ฝากมาเปย์ผมด้วยนะครับ <laughs>
<laughs> โอเค ขอบคุณสายเปย์ลูก
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ